วันนี้จะเทศถึงเรื่อง ความเกิด กับความดับ แต่ที่จริงกันนี้เราเคยเทศมาแล้วล่ะ แต่ฟังอีกคำนวณหนึ่ง เพราะสิ่งทั้งปวงหมด มีความเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเท่านั้น ไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่จะตั้งอยู่ถาวร พูดถึงรวมรวบรวมเรียกว่าเกิดกับดับ ส่วนตรงกลางนั้น สุดแล้วแหละเรื่องที่จะบรรยายต่อไปตรงกลางนั้น ไม่ว่าเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะทุกขเวทนาหรือสุขเวทนาเรื่องต่าง รูปเปขาก็ อธิบายมากมายกว้างขวางตอนนั้น แต่ความเกิดขึ้นมาแล้วนั้นมันต้องดับเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมะ ของจริง แต่บุคคลไม่ค่อยอยากจะฟังของจริงพระพุทธเจ้าเทศ ชอบปกปิดกันไป ไม่ให้เปิดเผย มันจัง ถ้าเปิดเผยมาแล้วมันไม่สนุก อยู่ในโลกนี้ไม่สนุก เหตุนั้นจึงว่า คนที่ไปสู่สุคตินั้นมีน้อยเหลือเกิน ที่ไปสู่ทุคตินั้นมาก ก็มาเหมือนกับขน วัวที่อยู่ในตัวของวัว ตัววัวนั่นแหละ ที่ไปนรก ที่ไปทุคติ ที่ไปสุคติมันก็เขาวัว มีสองเขาเท่านั้น เขาวัวกับขนวัวนั่นแหละมันจะมากลองคิดดู เทียบกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ชาวโลกนั้น ทั่วไปแล้ว ก็น่าสมจริง อย่างเราทุกวันนี้ก็เอาเถอะ ในจิตใจของเราที่ ปรารถนาความสุขพ้นจากทุกข์ มีเหมือนกัน แต่น้อย ปรารถนาพ้นจากทุกข์ แต่หากแสวงหาทุกข์ คนที่ปรารถนาพ้นจากทุกข์จริงๆจังๆมีน้อยเหลือเกิน ใจของเราทุกวันนี้ก็เหมือนกัน แต่ละคนทุกคนคิดดูใจของตนทุกคนแล้วกัน ความเกิดขึ้น เราได้เกิดมาแล้วทุกคน จำเป็นที่สุดที่จะต้อง รักษาความเกิดนี้ไว้ให้บริสุทธิ์หมดจด นั่นเป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ พระพุทธเจ้าก็เหมือนกัน สาวกทั้งหลายก็เหมือนกัน สังขารร่างกายนี้เกิดขึ้นมาแล้ว จำเป็นจะต้องใช้ให้ถูกกาลเวลาเหมาะสมแก่เหตุการณ์ ถ้าใช้ไม่ถูกก็เป็นเครื่องเดือดร้อนเป็นทุกข์ต่อไปในอนาคตอีกต่อไป ถ้าใช้ถูกก็เป็นสุขสบายต่อไป เมื่อสังขารเกิดขึ้นมาแล้ว จำเป็นที่สุด ที่ต้องมีทุกข์มีสุข แต่สุขนั้นมีน้อยเหลือเกิน ไม่คุ้มค่าของกองทุกข์ ให้คิดดูว่า เราเกิดขึ้นมา มีสุขอะไรสักอย่างหนึ่ง สักนิดหนึ่ง สุขเพราะ การทำมาหาเลี้ยงชีพ เพราะเจริญรุ่งเรือง ด้วยการทำมาหาเลี้ยงชีพ ไม่ฝืดเคือง อันนั้นเรียกว่าสุขพอสมควรนะ แต่ทุกอย่างอื่นยังมีอีก ทุกข์เพราะความเศร้าโศกเสียใจ พลาดพรากจากของรักของใจนั้นทุกข์มากทีเดียว ทุกข์เพราะการเจ็บการปวดก็ทุกข์มากเหมือนกัน ทุกข์เพราะความไม่พอใจ ในบุคคลนั้นๆหรือในสิ่งนั้นๆก็ทุกข์มากเหมือนกัน ทุกข์เพราะปรารถนาสิ่งใดไม่สมประสงค์ เกิดความคับแค้นแน่นอุรา สารพัดทุกอย่าง แต่ละอย่างนี้ มากมายที่เสียเหลือเกินคือเรื่องทุกข์ ความสุขนั้นมีน้อยนิดเดียว โดยเฉพาะตัวของคนเราคนหนึ่ง ไม่ต้องพูดไกลแล้ว ในขณะนี้นั่งอยู่นี่แหละ ได้สุขสักพักเดียวเท่านั้น แล้วก็เมื่อยแข้งเมื่อยขาปวดแข้งปวดขา พลิกไปที่มานั้นเรียกว่าทุกข์ เปลี่ยนอิริยาบถ แต่ละครั้งละครั้งนี้ได้ความสุขนิดหนึ่ง แต่มันทุกข์มาก ความทุกข์มันเหลือหลาย เหลือที่จะพรรณนา พระพุทธเจ้าท่านเทศนา เกิดขึ้นมาในโลกนี้ ไม่มีอะไรหรอก นอกจากทุกข์แล้วเกิดขึ้นมาแล้วดับไป ทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีก ทุกข์นี้ดับไปทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีก หมดทั้งโลกไม่ว่ามนุษย์สัตว์ ตลอดหมดด้วยกันทั้งนั้น ทุกข์เพราะนั่ง แล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถทุกข์นั่งนั้นหายไปเปลี่ยนอิริยาบถนั่นก็มี เปลี่ยนไปหาสุขหน่อยนิดหน่อย ความสุขนิดหน่อย ที่เปลี่ยนข้างซ้ายข้างขวานั่น มันเปลี่ยนอิริยาบถ ข้อมันทุกข์ถึงค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ มันทนไม่ได้นั่นเรียกว่าทุกข์ เหนื่อยนั่ง พลิกออกจากนั่งไปเดินไปยืน ยืนได้พักหนึ่งเดี๋ยวก็ เมื่อยแข้งเมื่อยขาอีก แล้วก็เดิน พอสบายนิดหน่อยเดินไปเดินมาเดี๋ยวเหนื่อย ลงนั่งอีกลงนอนอีก นี่แหละท่านว่า ทุกข์เกิดขึ้นแล้วดับไป ทุกข์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกมันเป็นอย่างนี้แหละ ไม่มีที่สิ้นสุดสักที ในระยะที่เรา มีชีวิตอยู่ คนทุกข์นี้ตลอดชีวิต ยิ่งแก่ยิ่งเฒ่ายิ่งชรา ปวดแข้งเมื่อยขาสารพัดทุกอย่าง ไปมาที่ไหนก็เลย สักไม้เท้าสามขา ค้ำยันไป จะลุกก่อน พยุงขึ้น เกาะไม้เกาะไร่อะไรยืนขึ้น นอนก็ต้องเกาะไม้เกาะไร่ จึงค่อยนอนลงได้ทำงั้นล้มตึ้งเลย พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ สอนให้พวกเรารู้ตัว ว่ามันเป็นทุกข์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วมันทุกข์อยู่อย่างนี้แหละ ไม่มีใครจะพ้นสักคนเดียว เหมือนกันหมด ทุกข์เพราะการอาชีพหาอยู่หากิน เอาละสมมติว่า รุ่มรวยหาอยู่หากินพอได้รุ่มรวยไม่อดไม่จด แต่การหานั้นก็เรียกว่าทุกข์อยู่แล้ว แสวงหานั้นทุกข์อยู่แล้ว บางทีก็ตกเหมาะได้ดีบางทีก็ ไม่ได้ไม่ขาดคือแขนด้วยประการต่างๆ กลัวที่มาถึงปากถึงท้องแล้วโอ้ยมันนานแสนนาน ทั้งของที่หามานั่นน่ะ กว่าจะถึงปากถึงท้องที่มันไม่ใช่ของง่ายๆ ฉันถึงปากถึงท้องแล้วก็สบายหน่อย พอนิดเดียวแต่เรา ถึงลำคอเท่านั้นครับ หายากแสนยากมีรสชาตินิดเดียวแต่เพียงลำคอเพียงปลายลิ้นเท่านั้น ลงมาแล้วก็หาย ไม่มีอะไรหรอกไม่รู้สึกอะไรหรอก ในตอน มันถ่ายกัน เขาเรียกว่าถ่ายทุกข์ก็สมจริงๆอาจารย์ ถ้าไม่ทุกข์ไม่ถ่ายถ้าไม่ทุกข์ มันก็ไม่ถ่ายถ่ายมันก็แสนทุกข์ แสนลำบากที่สุดต้องปกปิดกำบังสารพัดทุกอย่าง มันไม่เรียกว่าทุกข์ทั้งนั้น สิ่งอื่นนอกจากนั้น ให้พากันพิจารณาเอง เหลือหลายที่สุดที่จะต้องพรรณนา วันค่ำก็ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เราไม่พูดถึงทุกข์ รับอายสายที่หน้า ตัวเราจะเห็น ตัวคนอื่นจะรู้ ปกปิดไว้นั่นแหละ มีพระเจ้านั้นเปิดเผย เปิดให้รู้ทั่วกันหมดทุกคน ตั้งแต่เด็กแต่เล็กถึงผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ เปิดโปงหมดทุกอย่าง อันนี้เรียกว่าทุกข์ในระยะที่ความเกิดขึ้นมา ที่เป็นอยู่มีชีวิตอยู่ แล้วคราวนี้เมื่อดับแล้วกัน บางคนนั้นแสนทุเรศทุรัง กว่าที่จะแตกจะดับกว่าที่จะตาย บางคนก็ตายง่ายสบายหน่อย ในชีวิตของคนเราก็เพียงแค่นั้นแหละ เกิดจะดับ เมื่อยังเป็นคนอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ทำบ้านทำเรือนใหญ่โตโหฐาน มีห้องมีหับมีอะไรต่างๆหลายเรื่องหลายอย่าง เท่าไรก็ไม่พอ เวลาตายแล้วไม่มีอะไรหรอก กระดานสี่แผ่นเท่านั้นแหละหมดเรื่อง ไปเขาเผาซ้ำอีก ตามไปก็ไม่ได้ ของนั้นทำไว้อะไรมากมาย บ้านเรือน บ้านช่องสถานที่ต่างๆทำไว้หรูหรา ไม่อีกไม่พอไปสักที แต่เวลาตายแล้วเขาไม่ให้เราของกัน ร้องขอเอาเท่าไรมันก็ไม่ได้นั่นของนั้น ไม่เห็นใครไปสักคนเดียว มีแต่บุญและบาป ที่ติดตามตัวของไปของเราไปเท่านั้น บุญ ติดตามตัวของเราไปเหมือนกันบุญบาปก็ติดตามตัวของเราไปเหมือนกัน บุญและบาปนี่ไม่ได้หาไปคอน ไม่ได้ใส่กระเป๋าหิ้วไป ไม่หนักไม่หนาได้ มันหากบันดลบันดาลเกิดขึ้นเอง มันอยู่ที่ใจของคนเรา การทำชั่วก็เศร้าหมองในใจ เดือดร้อนภายในใจ กลุ้มใจอยู่นั่นแหละ ตายไปแล้วก็ยังกลุ้มใจอยู่อย่างนั้นติดตามตัวของเราไปด้วยอย่างนั้น เหตุนั้นความชั่วอย่าทำจะดีกว่าพระพุทธเจ้าเป็นเทศนา ทำไม่มีการแก้ไขแก้ไขไม่ได้ไปด้วย อย่างเราทำกรรมทำเวรอิจฉาริษยาคนอื่นอย่างเงี้ย ฆ่าฟันเขา เวลาตายแล้วติดตามตัวของเราไปความเศร้าหมองนั้น เดือดร้อนในภายใน ใครจะช่วยแก้ก็ไม่ได้ พระทนายความแก้ก็ไม่ได้ ผู้พิพากษาก็ไม่ได้ ไปนู่นอาจารย์อภิบาลไม่พิพากษาเอง ตอนนี้หมดแล้วหมดปียานะกัน ไม่มีใครจะรับรู้รับเห็นด้วย เราคนเดียว บุตรภรรยาสามี ไม่ตามไปสัก คนเดียว ตายไปไหนก็ไม่ทราบ ความดีก็เหมือนกัน ไม่ได้หาบจะหิ้ว ไม่ได้ใส่กระเป๋า ขนไปด้วย แต่มันล่าเริงบันเทิงความดี อิ่มอกอิ่มใจ ทำบุญกุศลจึงไหลไว้แล้ว เพลิดเพลิน อิ่มอกอิ่มใจด้วยคุณงามความดีนั้น ไปสู่สุคติ ก็มีใครไปด้วยเหมือนกัน อย่างบุตรภรรยาสามีด้วยกันอย่างนี้ลองดู คนหนึ่งมีศรัทธาคนหนึ่งมีศรัทธา ชักชวนให้ทำมันก็ไม่ทำ มันคนที่ไม่ทำด้วยกัน มันต่างคนต่างได้แท้ คนมีศรัทธาเต็มที่ก็เอาเต็มให้เต็มที่เลย ความอิ่มอกอิ่มใจของเขามันก็มีเพียงพอเต็มที่เหมือนกัน เห็นนั่นยังว่า มันไม่ติดพันกันดอกของกัน ของใครของมัน แล้วก็มีใครไปส่งเสียด้วย ตายไปนะ ไม่มีใครไปส่งเสียหรอก ส่งมันก็เพียงแค่กองฟอนนั่นแหละ เพียงแค่ประชานั่นแหละ มันไม่ทราบใครไม่ทราบมันไปไหนแล้วหรอกมันตัวใจแท้จริงๆจัง ส่งในร่างกายนี่แหละเขาเผาเท่านั้นแหละ สมมติกันได้เกียรติได้นามีผู้คนญาติโยม พี่น้องญาติ วงทั้งหลายไปมากเรื่องมีเกียรตินี่นะ แท้ที่จริงไม่เผากัน ไม่ใช่ส่งขึ้นชั้นฟ้าสวรรค์อะไรหรอก และวิมานเงินวิมานทองขึ้นชั้นไปอยู่ชั้นฟ้าสวรรค์ ไม่มีใครไปสร้างไว้ให้ มันอุบัติมันเกิดขึ้นมาเองจึงเรียกว่าของทิพย์ มันหามาจริงก็ไม่มีใครตกแต่งให้ มันปรากฏขึ้นเอง มันอิ่มเองมันพอใจเอง เหตุนั้นความดีความชอบ สิ่งที่เราทำเป็นของตัวแท้ๆ ไม่ใช่ของคนอื่นที่ไหนหรอก จึงควรทำ ในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ รีบทำเอาเสีย แก่เฒ่าชราหรือจะ แต่แล้วทำไม่ได้ หรือมันดับแล้วก็ทำไม่ได้อีกเหมือนกัน จงทำเสียในเมื่อมีชีวิตอย่างนี้ บางคนน่ะ มีเงินมีทองมีข้าวของเพียงใดไว้เมื่อตายแล้วไปทำบุญหา ต้องการหน้าเกียรติต่างหากเท่านั้น ต้องการชื่อเสียง เขาทำก็ไม่เห็นเขาไม่ทำก็ไม่เห็นหรอกเขาเมื่อตายไปแล้ว คนที่จะทำบุญด้วยบุญสามการ ในเมื่อ เราจะทำคิดจะทำก็อิ่มอกอิ่มใจ เป็นบุญแต่เบื้องต้น เมื่อเราทำอยู่ ก็เกิดปีติเพลิดเพลินอิ่มใจ ได้เห็นทายทานที่เรา สร้างที่เราทำนั้น เมื่อเราทำแล้วระลึกขึ้นมาเวลาใดก็เป็นบุญอยู่ตลอดเวลา เท่าปี10 ปีระลึกคิดถึงบุญนั้น อิ่มอกอิ่มใจเป็นบุญอยู่ตลอดสามกาล จึงว่า บุญกุศลเป็นของควรทำได้มาก ในเมื่อมีชีวิตอยู่ทำเสีย ตายไปแล้ว ไม่ทราบเขาจะทำให้ไม่ทำก็ตามเถอะ เขาทำเพื่อ กตัญญูกตเวทีต่างหาก เมื่อตายไปแล้ว วิญญาณไม่อยู่ในที่นั้นหรอก เขาทำเพื่อกตเวทีตอบแทนบุญคุณ ครั้งสุดท้าย ทำเพื่อสนองคุณที่เราทำให้แก่เขานั่นเอง แต่ตัววิญญาณจริงๆจังไม่ทราบไปไหนแล้ว เนี่ยธรรมเทศนาที่แสดงว่า ความเกิดกับความดับเท่านั้นนะ พูดถึงเรื่องต้นกับปลาย ทำการงานเยอะแยะ มากมายเหลือเกิน พระพุทธเจ้าท่านเทศนาทุกข์ เป็นของควรกำหนด สมุทัยเป็นของควรละ คือความทะเยอทะยานที่โน่นนั่นเอง หากจะมีปัญหาถามว่า มันมีความทะเยอทะยานบ้านเมืองไม่เจริญ โอ้ยอย่าไปยานอย่าไปกลัวมันเลย มันเป็นเองไม่หรอกห้ามอยู่ป่านนั้นมันยังเป็นเองอยู่มันความทะเยอทะยาน มันอย่างนี้อย่างไรแล้วมันเป็นนิสัยแล้ว พระพุทธเจ้าห้ามอยู่ป่านนั้นก็ยัง ดื้อด้านอยู่ อย่าไปกลัวมันเลยกลัวที่มันจะไม่ ทะเยอทะยานดิ้นรน ขอให้ทำใจของเรานี่นะให้ มันสงบอยู่ อย่ามันทะเยอทะยานดิ้นรนแต่ป่านนั้นมันยังทะเยอทะยานดิ้นรนอยู่ครับ รู้ตัวมันอยู่มันยังไม่พ้นจากความทะเยอทะยาน นับภาษาอะไรที่คนที่ยังไม่รู้ภาษา ไม่ทำภาวนาทำสมาธิไม่รู้จิตของตน คนเราต้องกลัวโลกจะชิบหาย พระพุทธเจ้าไม่กลัวโลกชิบหายกลัวได้ทำชิบหายอย่างเดียว ถ้าทำชิบหายแล้วโลกนี้ วุ่นวายเดือดร้อนชิบหายหมด แต่นี่อาศัยธรรมมีอยู่ โลกยังค่อยปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้ ธรรมคืออะไร คือความพอดีพองาม รู้จักประมาณพอสมควร ไม่ทะเยอทะยานดิ้นรนนั่นเอง นั่นแหละเป็นธรรม รู้จักเกิดแก่เจ็บตายว่าเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาเห็นเรื่องนี้เป็นทุกข์บรรดาสัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ก็เอ็นดูเมตตาสัตว์ทั้งหลายมนุษย์ทั้งปวงหมด เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์จึงค่อยสงเคราะห์สงหาซึ่งกันและกันเอ็นดูเมตตาซึ่งกันและกันอันนี้แหละเป็นธรรม ถ้านี้เรานี้ก็หมดเรื่อง โลกก็วุ่นวายเดือดร้อนชิบหายหมด พูดเฉยๆนี่แหละกลัวจะไม่เจริญกลัวบ้านเมืองจะไม่เจริญ ให้ภาวนาเป็นไปเสียก่อนจึงจะรู้เรื่อง ว่าความเจริญคืออะไรความเสื่อมคืออะไร มันเกิดจากอะไรกันแน่ นี่อธิบายทั้งเรื่องธรรมความเกิดคือความดับ ขอยุติเพียงแค่นี้ ฟังแล้วทำตาม อันนี้ท่านเรียกว่าฟังธรรม ฟังเทศนั้น ฟังบอกเล่าเฉยๆแล้วก็ไม่ทำอันนั้นเรียกว่าฟังเทศ ได้ประโยชน์น้อย ฟังแล้วทดลองทำตามดูได้ประโยชน์มาก พระพุทธเจ้าท่านสอนให้กระทำ ไม่ได้สอนเฉยๆ เมื่อพระพุทธเจ้าล่วงเลยไปเนาะดับล่วงเลยไปนานแล้ว ได้คำสอนพระพุทธเจ้ามา เลยมาอวดอ้างกันได้เท่านั้นได้เท่านี้อะไรต่างๆได้คำเตียงคำโทงคำเอกประโยค 5ประโยค6ประโยค9เอามาอวดอ้างกัน แต่การทำไม่มี ในผลที่สุด นั่นก็ได้แต่คัมภีร์ได้แต่คัมภีร์ไปเฉยๆ พระพุทธเจ้านั้นเทศนาว่าโปคะ โปธิกะ คือคัมภีร์เปล่าๆ เหมือนกับคนเลี้ยงงัว ไม่ได้กินนมงัว เจ้าของนั้นผู้ที่ เขาไม่ได้เลี้ยง แต่เขาเป็นเจ้าของได้กินนมงัว เราฟังธรรมจึงพากันทำตาม แต่การกระทำไม่ใช่ทำง่ายๆ ท่านทำไปนิดหน่อยก็เห็นมันยากลำบากใช่แล้วก็เลย ละเหลิงเสีย ของมันง่ายมันจะทำได้ดีหรือ ของง่ายนั้นมันหามันดีมันก็ดีหมดทั้งบ้านทั้งเมืองนะสิ มันของทำยากๆกันนะ มันยังมีราคาสูง ได้ฟังแต่เรื่องนิทาน ฟังเทศในสำเร็จมรรคผลนิพพานในเวลาขณะนั่งอยู่ โอ้ยอันนั้นมันมากมายมาแล้วท่านทำมาแต่ก่อนแต่เก่า มันก็ผลไม้แหละ มันสุกก่อนมันแล้วไปสอยไปเดียวมันก็หล่น ไปสั่นต้นมันก็หล่นเอา เราจะไปเอางั้นไม่ได้หรอก ตัวเราไม่ทราบว่า มันแก่มาแค่ไหนแล้ว ใจของเรามันแก่ไปแค่ไหนแล้วดูใจของเราก็รู้เรื่อง มันฟักใฝ่จริงๆไหมในธรรมะคำสอนพระเจ้านะ มันดีพอใจจริงๆไหม คนที่ท่านใฝ่พอเต็มที่แล้วหาที่สุด หาจนถึงที่สุด ไม่ได้ ฟักใฝ่ในธรรมะจริงๆจัง พอมี ท่านผู้รู้ไปเทศให้ฟังอธิบายให้ฟัง มันก็เกิดความรู้ขึ้นมาอ๋อนี่หนอ มันอ้อลงนะลงบางอ้อนะ เรายังไม่ฟักใฝ่อย่างท่าน เราอยากจะฟังอยากจะได้ความรู้ไปเดียวก็ดาวนั้น มันไม่ได้หรอก ความอยากได้นะอยากได้ความรู้นะมันเป็นตัณหาไม่ใช่หรือ ความอยากได้ไม่ได้หรอก เวลาไม่จะได้จริงๆจังมันปล่อยวาง หมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นมันไม่เคยได้ขึ้นมา เหตุนั้นจึงว่าการทำนั่นเป็นการดีมาก ได้อดทนต่อสู้ต่ออุปสรรคต่างๆ ในการนั่งแล้วก็จะได้ต่อสู้อุปสรรค มีเจ็บเมื่อยและเนียงต่าง ถ้าท่านเที่ยวธุดงค์ลุกขมลผจญภัยสารพัดทุกอย่าง ก็ยังแค่นั้น นับภาษาอะไรพวกเราอยู่บ้าน พวกญาติโยมอยู่บ้านอยู่เรือน มีแต่ความสุขสบาย การอยู่การทานการอาหาร ทุกสิ่ง ที่อยู่ที่นอนบ้านเรือนอะไรต่างๆหรูหราทุกประการ ไม่ได้เพลินสนุกกับนั้น มันยากที่จะ พ้นผ่านนั้นไปได้ เวลานี้จึงว่า ทำเอาลองดู มันจะเห็นความ มันจะเห็นการต่อสู้ คือเวทนา ที่อธิบายให้ฟังว่า ความเกิดดับ เมื่อเวทนาเกิดขึ้นมาจากจิต มันก็ดับลงที่จิตนั่นเอง มันไม่ดับในที่อื่น มันไม่ได้ความเกิดดับ สิ่งที่ความเกิดที่ไหนต้องดับที่นั่น ธรรมะเป็นของจริง มันเกิดที่นั่นดับที่นั่นก็ได้เชื่อเป็นธรรมะของจริงอันหนึ่ง จึงเห็นจิตที่ปล่อยวางความเกิดดับ ไม่มีอะไรเหลือ จิตว่างเปล่า เมื่อปล่อยความเกิดดับแล้วจิตมันว่างเปล่า ไม่ยึดไม่ถือ อุปทานถือมั่นในสิ่งต่างๆ คิดดูว่า จิตของเรา ถ้ายึดสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นต้องหนักแน่นที่สุด ทุกข์ก็ทุกข์มาก เช่นเวทนาเกิดขึ้นที่ตัวของเรา เรายึดเวทนาแล้วมันยิ่งเจ็บหนักทุกทีเวทนายิ่งมากทุกที จิตมันอันเดียวไม่ใช่จิตมากไม่ใช่จิตหลายดวง ถ้าปล่อยเวทนาแล้ว เอาความสบายเบิกบานนั้นความปล่อยวางปล่อยวางอันนั้น เอาเป็นอารมณ์มันก็วางเงินน่ะสิมันก็ไม่มีอะไรสิ เวทนามันอยู่ระหว่าง ไอ้ความว่างมันอยู่ระหว่างกลาง ที่ไม่สุขไม่ทุกข์นะ